สวัสดีครับ เจอกันอีกวิดีโอหนึ่งนะฮะอ่าบางหันนี่ถ่ายไปคลิปหนึ่งนะครับ ในชุดนี้แหละครับถ่ายไปในส่วนของการหัดเล่น พิณพื้นฐานนะครับสำหรับญาติพิณที่เข้ามาใหม่ๆนะครับเข้ามาใหม่ๆเลย อ่าโดยเฉพาะอาจารย์ญาติพิณที่อาจจะเกษียณแล้วนะครับ เป็นผู้สูงอายุนะฮะที่มีอายุหลายแล้วนะครับ ก็อยู่ในหมวดหมู่ของอ่าคนที่ประมาณว่า เขามาซ่านะครับเขามาบ่ทันได้บ่ได้เริ่มต้นตั้งแต่แรกนะครับ คือบางคนอาจจะกำลังทำงานอยู่นะครับ หรือเกษียณแล้วนะประมาณนี้นะครับการเล่นบางหันนี่เล่นไปในข้อเทิงนะครับ ข้อเทิงแต่ว่าคลิปนี้นะครับ เล่นข้อล่างมันจะสิบ่สับสนนะครับ ในการนำมาเสนอสิงงนะว่าเออคลิปใดเป็นคลิปใดนะคนไทยทำกะงงเองนะครับ ในส่วนของคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการปัญหาของญาติพี่หน้าใหม่นะครับอ่ะให้กำลังใจกันก่อนนะครับสำหรับญาติพี่หน้าใหม่ที่เข้ามาใหม่โดยเฉพาะอาจารย์ที่เขาใหม่ๆบ่ทันมีพื้นฐานนะครับให้รู้ไว้เลยว่าการหัดดนตรีหรือว่าศิลปะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬานะครับต้องใส่ความฝึกฝนใส่ความ ใส่ใจนะครับใส่ใจแล้วก็ฝึกฝนให้หลายๆมันจังสิสามารถสิไปรอดพ้นในสถานการณ์นั้นได้นะครับลางคนนี่เขามาด้วยความที่ว่าเอ่อฮึกเหิมเขามาแต่ว่า มีหลายคนที่แผ่วตอนปลายนะครับก็คือยุติบทบาทไปในทันทีก็มีหลายเพราะว่าการเล่นมวยนี่มันคิดได้แต่ว่ามันจินตนาการเองบ่ได้มันต้องฝึกฝนจังสิเฮ็ดสามารถผ่านพ้นนะรอดพ้นในฤดูกาลนั้นได้นะครับในส่วนของการหัดเล่นดนตรีคือกันนะครับก็คือเราต้องใส่ใจแล้วก็ อยู่กับมันหลายๆนะครับแล้วก็ ให้ความสำคัญกับมันหลายๆบ่แม่นว่า ไปนั่งคำควรหรือว่าคิดเอาเองว่าเราเล่นได้มันเล่นบ่ได้มันต้องฝึกนะครับทุกอย่างศิลปะทุกอย่างต้องฝึกฝนนะครับให้หนักขึ้นอ่าคลิปนี้ก็คือปัญหาผมนำปัญหาของญาติพี่หน้าใหม่หลายๆท่านนะครับโดยเฉพาะอาจารย์ใหม่ๆเข้ามานี่ไปบ่ได้ก็คือเล่นอยู่ต้นๆเนี่ยเฮาสิ ไหลขึ้นมาเฮาไหลจังไดนะเริ่มต้นจากไหลน่ะ อันแค่นี้ก็ยากเลยนะฮะสำหรับคนใหม่เนาะครับเนาะก็คือบ่ฮู้ว่าสิไปไสก็วนเวียนอยู่ในหันวนกลับไปกลับมาขึ้นบ่ได้ว่าซั่นเถาะอ่าแม่นสิฮู้ว่าขึ้นมาแล้วเล่นจังไดลางคนอาจสิฮู้แล้วว่าเล่นจังไดข้างในแต่ว่าตอนเริ่มต้นสิขึ้นมาขึ้นจังได รับรองว่าคลิปประมาณนี้บ่มีบ่น่าจะว่ามีไผไผมาบอกนะครับหรือว่ามาแนะนำมาแบ่งปันประมาณนี้นะครับในคลิปทุกคลิปที่ผ่านมาก็คือการแบ่งปันบ่แม่นการสอนใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นการแบ่งปันในส่วนของ เจ้าของคลิปหรือว่า ผมเองนะฮะที่พ่อสิแบ่งปันกันได้ก็มาแบ่งปันกันนะครับในส่วนของการหัดเล่นพิณนี่ก็คือยังใหม่ๆคือกันนะครับยังบ่ทันเก่งปานใดแต่ว่าบางทีมันหูมาก่อนนะครับก็เรียกมาแบ่งปันกันได้เริ่มต้นครับ ก็คือการเล่นอยู่เล่นอยู่หัวเริ่มต้นประมาณเริ่มต้นเนี่ย หลายๆคนก็เล่นไปคนละทิศละทางแล้วแต่นะครับแล้วแต่คนแล้วแต่มากเนาะครับเนาะมันก็เล่นหลายแบบนะครับแล้วคนก็ แล้วคนก็เล่นแบบว่าประมาณว่าเอ่อ พื้นฐานที่เขาเคยเล่นนะครับที่เขาเคยเล่นมากก็คือเริ่มต้น อันนี้ก็คือท่อนหัวท่อนหนึ่งนะครับหรือ แล้วแต่เขาสิเล่นไปนะครับแล้วแต่สิเล่นไปแต่ว่าเขาบ่ได้ให้สาระตรงนี้แต่ว่าคลิปนี้ให้สาระการการไหลขึ้นนะครับอ่าเริ่มต้นครับไหลขึ้นผมสิไหลประมาณง่ายๆนะครับอาจารย์คือเคาะ เคาะสายไปเรื่อยนะครับอ่าการดีดสายผมใส่ซับคำว่าเคาะสายนะให้เข้าใจนิดนึงเพราะว่าคลิปของ aen Channel ที่มีอย่างแตกต่างกันอ่าแตกต่างอ่าไปนิดนึงนะครับก็คือการ เล่นคำนะครับเป็นการใส่คำที่มัน มันเข้าใจง่ายนะครับสำหรับ เข้าใจง่ายสำหรับเจ้าของนี่แหละครับเพราะว่าบางทีเขาใส่คำ อ่ามันบ่มันแตกมันบ่แตกต่างหลายมันสิแยกแยะบ่ได้นะครับก็เลยต้องพยายามใส่คำที่มัน อาจจะเป็นคำเฉพาะนะครับเฉพาะเฉพาะช่อง aen Channel นะครับหรือว่าช่องดูเพลินเชิญดูที่ผมเห็นไว้นะครับอ่ะมาเริ่มต้นครับ เริ่มต้นขึ้นนี่ครับ นี่ครับ กล้องบ่เห็นมือนะครับเนาะกล้องบ่เห็นมือแล้วลองมาต่ำ ได้บ่ อ่ะเดี๋ยวผมยกให้กันแล้วกันนะครับ นะครับเริ่มขึ้นไปเลยครับ แล้วก็ หรือขึ้นมาสุดเลยก็ได้ครับ นี่ครับไล่ขึ้นมาประมาณนี้ครับ นี่ครับไหลขึ้นแค่นี้เองนะครับง่ายๆก็คือไหลขึ้นแบบพื้นฐานที่สุดนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นพื้นฐานก็ตามขั้นเฮาใหม่อิหยังก็ตามมันเฮ็ดยากนะครับก็ต้องเล่นซ่าๆอาจารย์ก็เล่นซ่าๆนะครับไปค่อยเล่นซ่าๆเอานะครับ อ่าเริ่มต้นที่ดีดสายเปล่าก่อนสายหนึ่งเปล่าไอ้สายสองเปล่าก่อนนะครับสายสองเปล่าเนาะครับเนาะตึง เอาไหมเอาไหม ที่จริงมันหลายแบบหลายแบบนะครับอาจจะงงเองอ่าเริ่มต้นครับตึงก่อนสายสองเปล่า ในสุดเลนะครับในสุดคือเลอ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นโน้ตให้กันแล้วกันนะครับคลิปนี้สิขึ้นโน้ตให้เพราะว่า อ่าการเล่นประมาณนี้มันบ่มีโน้ตคลิปนี้บ่มีโน้ตนะครับ อ่าหมายความว่าเอ่อกีตาร์หรือว่าพิณผมมาเล่นเนี่ยบ่บ่มีโน้ตให้นะครับบ่มีโน้ตติดตรงนี้เบิ่งยากนิดนึงสำหรับอาจารย์ใหม่ๆผมเข้าใจดีนะฮะเพราะว่าอ่าตรงจุดนี้ผมผ่านมานะครับผมผ่านมาผมผ่านจุดที่ ประมาณศูนย์เนี่ยฮะประมาณอาจารย์อยู่ตรงนี้แหละฮะผมผ่านมา มาก่อนหน้านั้นสักหน่อยนึงนะครับผมก็เข้าใจดีว่ามันเป็นปัญหานะครับปัญหาสำหรับแนม แนมมือนะมันจะไปจังไดนะฮะแต่ว่าที่สำคัญก็คือเริ่มต้นที่ช่องสามกับช่องสี่คือเก่านะครับคลิปไปก็ตามเวลาเล่นพิณเนี่ยส่วนใหญ่สิเริ่มต้นจากช่องสามกับช่องสี่หนึ่ง สองไม่ค่อยเล่นนะครับไม่ค่อยเล่นแทบจะไม่ค่อยเล่นเลยนะครับสำหรับการเล่นพื้นฐานนะฮะอ้าว ซ่าๆครับวันนี้ซ่าๆอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับกล่องให้มันใกล้ๆดีกว่านะครับปรับกล่องใกล้ๆเขาจะมาเล่นใส่ดนตรีลองเบิ่งว่าแบบนี้เล่นใส่ดนตรีสิประมาณใดนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งโน้ตใกล้ๆกันก่อนนะครับ อ่าบัดนี้มาเบิ่งมุมไกลครับมุมไกล เพื่อความรวดเร็วนะครับเนาะไปเลยครับ สายสองเปล่าครับคีย์ A minor สายสองเปล่า ก็คือลานะครับคีย์นี้ใส่คีย์ A minor ในการฝึกนะครับสายสองเปล่าลาตึงก่อนแล้วครับ แล้วก็ แล้วก็ตึง แล้วก็ตกมาที่ช่องสี่ สายหนึ่ง แล้วก็ตึง แล้วก็เล ประมาณนี้ครับ ก็คือการการเล่นขึ้นมาเนี่ยมันสิมันสิ ต่างกันแค่นิดเดียวตรงนี้นะครับบัดนี้มันก็ตีกลับตบกลับนะครับอันนี้ตบมาข้างหน้าแต่ตบกลับตลอดนี่ครับ แล้วก็แตบแตบไปนี่ครับแล้วตบอีกนะครับอ่ามาเบิ่งมาเบิ่งอ่าอีกทีหนึ่งนะครับเริ่มหนึ่ง สายสองสายสองเปล่านี่เป็นลาดีดสายเปล่านะครับดังตึงๆนะให้ฮู้ว่าดีดสายเปล่าผมอาจจะบ่ได้บอกตรงนั้นนะครับมันสิสับสนนะครับ เริ่มครับ แล้วก็มาพี่ครับ อ่าสิขึ้นสุดก็ได้บ่ขึ้นสุดก็ได้ฮอดนี้ก็ได้ครับฮอดลานี่ซอนลา ซอนแล้วก็ลา แล้วก็ลงเลยครับอันนี้แล้วแต่เฮาสิลงแบบใดนะครับ อ่ะอีกรอบนึงครับ อ่ะคลิปลักษณะแบบนี้ผมเฮ็ดมาหลายคลิปนะครับอาจารย์ก็ย้อนเบิ่งกันแล้วกันนะครับหลายคลิป เริ่ม ตึง ตบมาข้างหน้าตบจากช่องสามมาช่องสี่ แต่ก็ตึงอีกทีนึง ตบกลับไปตบกลับไปครับ อ่ะนี่คือการไหลขึ้นนะครับก็คือการไหลขึ้นก่อนสิไหลขึ้นก็คือตึงก่อนมันจังสิฮู้จังหวะการไหลขึ้นครับ สิเล่นแบบใดก็ตามมาก่อน นี่เห็นบ่ นะครับมันสิประมาณอ๋อซ่อนซ่อนต้องตีกลับไปก่อนหนึงนะครับผมมองหันผมหอดแค่นี้ นะครับจริงๆมันต้อง อ่า นะครับซ่อนแล้วก็มาที่อ่าทีนะครับซ่อน อ่ามีนะครับมาที่มีซ่อนมีก่อนนะครับซ่อนมีแล้วก็จังซ่อน ลานะฮะอ่าขออภัยหลายเพราะว่าผมไปเลยเหมือนกันนะครับ อ่าเริ่มต้นใหม่ครับตึงก่อนนะครับซาซาบาดนี้ซาซาเลยนะครับ ตึง เลนะครับ เดี๋ยวมาลองว่าว่าอ่าเล่นไว้ๆมันสิได้สำเนียงประมาณใดนะครับบางหันนี่มันสิสับสนตรงข้างในนิดนึงนะเดี๋ยวลองเล่นไว้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ ประมาณนี้ครับผม ได้บ่ครับได้บ่อ้าวย่านสับสนย่านสับสนนะ อีกรอบนึงนะครับอีกรอบนึงอ้าวมาลองมั้งครับอีกรอบนึงตึง ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาลองเรียนใส่ดนตรีเบิ่งนะครับมันสิไปได้บ่นะครับ อ่ะไว้บ่ครับง่ายๆเนาะครับเนาะสำหรับการหัดเล่นพิณประมาณนี้ครับก็คืออาจารย์อ่าเขาใหม่ๆบ่ต้องไปใจร้อนนะครับเฮ็ดเล่นซ่าที่สุดเท่าที่ซ่าได้ครับเพราะว่าอ่าจุดบางจุดเนี่ยมันมีการข้ามช่องนะครับข้ามช่องอยู่นะครับหลายๆจุดอยู่นะครับอาจารย์ก็สามารถที่เล่นไปได้แต่ว่าให้เล่นซ่าๆที่สุดนะครับบ่ต้องไปใส่ดนตรีเล่นซ่าๆไปก่อนเฮาคล่องแล้วเฮาจังไปใส่ดนตรีนะครับ คลิปนี้ก็คือ อ่าฝึกฝนกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วก็ติดตามให้ได้ทั้งสองช่องนะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดไว้สองช่องนะครับ อีกช่องหนึ่งก็เป็นช่องพูดคุยแล้วก็เป็นการเล่นสั้นๆนะครับ เป็นการต่อไลน์ถ้าสนใจเรื่องการต่อไลน์หรือว่าการเล่น ไปเบิ่งเทคนิคการเล่นนะฮะนะครับไปเบิ่งอีกช่องหนึ่งกันละกันนะครับจำมาได้เนาะครับนอกช่องไหนนะฮะติดตามให้ได้นะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยววิดีโอหน้าจะเจอกัน สวัสดีครับ